ช่อสวยมากทุกคนกับรางวัลของคุณโก้ รางวัล ที่น้องได้รับมา ทีม support ของน้อง ของพวกเราเนี่ยแหละที่ support น้องๆ เขาทำช่อสวยมาก สวยจริงๆ สมกับ ที่น้องได้แหละ เรารักเขาเนาะแล้วน้องแบบน้องน่ารักอะ่ะ มันเหมาะที่น้องจะได้รับอะ่ะ ดีงาม
ขอบคุณนะสวัสดีอันนี้แชร์ได้ไหมได้ครับคุณจามใครอยู่ที่เพจใครดูที่เพจแชร์ได้ครับ เพราะในช่วงนี้ผมจะเปิดไลฟ์ให้คนสาธารณะได้ชื่นชมความสามารถของน้องอันนี้ไม่ใช่ช่อคู่ใช่ไหมไม่แน่ใจนะฮะคุณจำแชร์ได้เลยใครจะอยู่ใครตอนนี้มีคนทักทายเข้ามาเยอะมากนะครับในกลุ่มแป๊บนึงนะในกลุ่มเดี๋ยวผมมาคุยด้วยนะครับ ตอนนี้ไลฟ์หลายช่องทางเริ่มงงกับตัวเองนะฮะเดี๋ยวให้น้องตองจับภาพบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้ชมก่อนอันนี้แชร์ได้พอไลฟ์ไปที่เพจนะครับไลฟ์ไปที่เพจเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ชื่นชมความสามารถเรารอน้องๆมานะครับ ใครว่างพิมพ์แสดงความยินดี กับน้องมาได้เลยนะครับเผื่อน้องมาอ่านผมว่าที่เพจเนี่ยน้องน่าจะมาอ่านได้จริงๆน้องก็อยู่ทั้งในกลุ่มแล้วก็ที่เพจเนาะนะครับฝาก แสดงความยินดีด้วยทุกคนพิมพ์แสดงความยินดีมาด้วยนะครับ อ๋อบีช่อจากนุกปายทูเกเตอร์นะครับเป็นช่อที่แสดงความยินดีนะครับ อันนี้เป็นเพจนะครับผมจะไลฟ์ สำคัญคือขาดไม่ได้บัดดี้เขาต้องมาอ้อเหรอ มีใครยังไม่ได้ดูช่วงมอบรางวัลไหม มีใครไม่ได้ดูในช่วงมอบรางวัลไหม ผมขออนุญาตเอา วิดีโอส่วนหนึ่งมา rerun ใหม่ ในกลุ่มปิดได้ไหมในเพจได้ไหมในกลุ่มปิดดิในกลุ่มปิด ในเพจจะไม่ได้ rerun ใช้ไมค์ของพี่ใช่ปะ ไม่เป็นไร เปิดเพลงของ เปิดเพลงนุ๊กปายแล้วบรรเลงเบาๆดีกว่าเดี๋ยวมันเข้าไลฟ์บอก เปิดเพลงของนุ๊กปายอะไรก็ได้ ครับ ยังไม่ได้ดูนะยังไม่ได้ดูในกลุ่มยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ในกลุ่มดูแต่ว่าที่เพจดูบรรยากาศด้านนอกไปนะฮะใครไม่อยากดูคลิปไปดูที่เพจมันจะเป็นบรรยากาศด้านนอก บรรยากาศด้านนอกที่ตองจับไว้ให้นะครับส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวผมขออนุญาต rerun คลิปให้ใหม่เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต rerun คลิปให้ใหม่นะทุกคนจะได้เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับเนาะช่วงที่สำคัญจะได้แบบว่าเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยโอเคนะครับ
เรียนเชิญครับ ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณ นาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 นะฮะ ขอบคุณมากๆขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่านและทุกคนเลยนะฮะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติและสูงเกียรติสำหรับนุกมากๆเลยเป็น ให้นุกได้ครอบครองในวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณพี่สิงห์เจ้าของค่ายนุกครับ ที่ให้โอกาสนุกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ที่เชื่อมั่นในตัวของ เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณครอบครัวครับที่เป็นเบื้องหลังให้กับนุกเป็นแรง support ให้กับนุกมากๆเลย ขอบคุณ buddy ของนุก ไปไปโอริโอ ที่ร่วมเดินทางกันมา และทำให้มีพี่ๆ FC ติดตามหรือรักและ support เยอะขนาดนี้ และที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่คอย support คอยเป็นเบื้องหลังให้กับนุก ไม่ว่าหนทางที่ผ่านมา บางครั้ง อาจจะไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ อาจจะเป็นทางที่ขรุขระมากแต่เขาไม่เคยปล่อยมือนุกเลย ขอบคุณที่เป็นเบื้องหลังที่ดีมากๆให้กับนุกธนดลคนนี้ครับ รางวัลนี้ในทุกๆครั้งที่นุกรับไม่ว่าจะกี่รางวัล หรือกี่สถานที่ที่นุกได้ไปรับ มันไม่ใช่แค่ของนุกครับมันเป็นของทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
แอดมีช่อ สวัสดีวันเสาร์ไหมไม่แน่ใจคนจะรอช่อนั้นใช่ไหม <laughs> น่าจะมีนะน่าจะมีนะสวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทักทาย FC ครับเดินมาทักทายกัน นะฮะช่อทีม support นุกปายโอเคเดี๋ยวให้ตองจับภาพไปเรื่อยก่อนนะฮะ ไปรวมที่กลุ่มนอกก่อนก็ดีนะจะได้เยอะดีอย่างนั้นเลยเหรอนะฮะ เดี๋ยวผมรอเช็คก่อนว่าน้องจะมากี่โมงนะครับ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกที ว่าน้องมากี่โมง อ่ะทุกคน ให้แอดคุยรอไปก่อน ทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนแผนอีกแล้วนะฮะทุกคนครับ <laughs> แอด มารอช่อพิเศษมารอช่อพิเศษ ทุกคนไปรวมกันที่เพจก่อนเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหนีแอดครับมีเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะฮะ <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการอีกนิดหน่อยนะครับผม มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการอีกนิดหน่อยนะฮะ คือ ผมได้ประสานงานกับทางผู้จัดเนาะคุณต้องเต้ยนะครับได้รับแจ้งว่า เดี๋ยวน้องน่าจะเดินทางมาถึงงานประมาณ 4 ทุ่ม นะครับแล้วก็ คงจะไม่ได้ไปถ่ายรูปที่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาช่อทั้งหมด มามอบให้น้องตอนที่คอนจบ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาช่อทั้งหมดที่วางอยู่ด้านนอก ไปมอบให้น้อง บนเวทีหลังจากคอนจบครับ รอค่ะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง นะครับอันนี้มันเปลี่ยนแผนอีกแล้วฮะผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นะครับเพิ่งคุยกับ ผู้จัดคุยกับต้องเต้ยนะครับเปลี่ยนแผนอีกแล้วฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไลฟ์ตอนนี้คือน้องยังไม่มาน้องน่าจะมา4 ทุ่ม4 ทุ่มก็เป็นคอนเลย นะครับถ้า4 ทุ่มเป็นคอนเลยเนี่ยเดี๋ยว ผมอาจจะต้องปิดไลฟ์ก่อน เพราะว่า ผมอาจจะต้องปิดไลฟ์จริงอะเราไม่ต้องปิดก็ได้ผมจะปิดไลฟ์ที่กลุ่มนอกก่อนที่ผมจะปิดไลฟ์ที่เพจก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไลฟ์คอนต่อผมอาจจะหยุด อาจจะปิดไลฟ์ของ ช่วงแรกก่อนเนอะเราจะได้แยกกันเผื่อช่วงแรกมีลิขสิทธิ์มันจะได้ลบเฉพาะช่วงแรกออกไปช่วงที่2เป็นนุกปายนะครับแบ่งอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้กำหนดการค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าน้องน่าจะมาถึง4 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ยน้องขึ้นคอนเลย น้องจะได้ไม่วุ่นวายเนาะ โอเคเนาะ ดีค่ะแอดจะได้ดูด้วยเนาะเอาอย่างนี้นะครับแจ้งทุกคนก่อนทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันเดี๋ยวผมตัดไลฟ์ไปทุกคนงงนะฮะ <laughs> โอเคเนาะโอเคนะครับ เนาะ ได้งั้นหนูไปดูเขาไปฮะงั้นหนูไปดูเขาจีบกันก่อนเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> โอเคเนาะถ้าในกลุ่มเข้าใจก็ตามนี้นะครับบางทีผมอาจจะสื่อสารไม่ทันพิมพ์ไม่ทันงั้นเดี๋ยวเราตัดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวการมอบช่อทั้งหมดจะย้ายไปอยู่หน้าเวทีเราอยู่ในกลุ่มเราก็เห็นอยู่แล้วส่วนคนนอกกลุ่มเดี๋ยวผมไปพิมพ์ชี้แจงให้ทุกคนได้เข้าใจก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆตัดไลฟ์หายไปเฉยเขาอาจจะไม่รู้เนาะแต่คนในกลุ่มรู้โอเคนะครับทุกคน เนาะงั้นไปพักดื่มน้ำปัสสาวะนะเรามีเวลาด้วยอีกประมาณ10 กว่านาทีเกือบ20 นาทีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด